เราจะปักหลักอยู่ที่จนรอคำตอบจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แล้วหลังจากท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราก็จะกำหนดการเคลื่อนไหวอีกที เพราะว่าเราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลายมาเป็นสักขีพยานและมาออกแบบร่วมกันครับ
กำหนดระยะเวลาไหมคะว่าภายในกี่โมงของวันนี้คะ
ก็วันนี้ก็เข้าใจว่าประมาณสัก4 ทุ่มนะครับ ที่เขาจะ มีเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลานะครับ4 ทุ่ม ถ้าวันนี้4 ทุ่มไม่มีคำตอบใดๆ หรือไม่มีการพยายามทำตามข้อเสนอเรียกร้องใดๆเนี่ย เราก็จะประกาศการเคลื่อนไหวต่อครับ ส่วนการเคลื่อนไหวจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนจะทำอะไรต่อไปนั้น เราต้องรอพี่น้องเครือข่ายต่างๆ เราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลายมาออกแบบร่วมกันมาสอบถามร่วมกันนะครับ
รูปแบบของการชุมนุมวันนี้จะมีการเคลื่อนขบวนหรือจะปักหลักกันอยู่ที่นี่คะ
วันนี้เราจะปักหลักอยู่นี่เพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆ ส่งเสียงให้เพื่อนๆได้ยินอยู่นะครับ จนกว่าที่ระหว่างที่เรารอที่นี่เราก็รอฟังคำตอบจากพลเอกประยุทธ์ และอยู่ข้างๆกับเพื่อนๆเราให้ได้กำลังใจแล้วก็อยู่ข้างๆกันไปก่อนครับ
รูปแบบกิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงอะคะ
ก็รูปแบบกิจกรรมวันนี้ เราก็จะพูดถึงปัญหา ที่มันสะสมมาเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะเน้นหนักที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นพิเศษสำหรับวันนี้ เพื่อที่ ถ้าท่านไม่ทำตามข้อเรียกร้องเราไม่ลาออกนะครับ ไม่ทำตามข้อเรียกร้องของพวกเรา พวกเราก็จะเคลื่อนไหวนะครับ พวกเราจะไม่ถอยและพวกเราก็จะเคลื่อนไปต่อนะครับ ฟังเราจะนอนรอฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และวันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบมายังไง เราพร้อมที่จะเคลื่อนในวันต่อๆไปครับ
ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวไผ่เองไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เท่ากับเหมือนว่าไผ่เป็นเป้าในการเป็นแกนนำอ่ะ
ก็ตอนผมไม่อยู่เขาก็เคลื่อนไหวกันได้นะครับ
ใช่ที่หนู
ใช่ไหมครับ ตอนผมไม่อยู่เขาก็เคลื่อนไหวกันได้ ตอนผมโดนจับกระบวนการเคลื่อนไหวก็ยังไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ห่วงอะไรนะวันนี้เราก็พยายามสร้างแนวร่วมรุ่นใหม่นะครับ เราก็พยายาม นี่แหละครับ พยายามชวนหลาย ๆ คนเข้ามาร่วมกัน เพราะเราเชื่อว่า ไม่มีแกนนำก็ไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนบ่ายโมงเราก็จะมีการฝึกนะครับ เป็นพื้นที่ free speech สำหรับ พี่ๆน้องๆต่างๆ ที่มาร่วมชุมนุมแล้วก็อยากให้โอกาสในการขึ้นพูด เพื่อที่จะฝึกนี่แหละครับว่าทุกคนก็สามารถขึ้นไปพูดบนเวทีได้ ทุกคนก็สามารถที่จะมานั่งที่นี่ได้ ทุกคนก็สามารถที่จะมาออกแบบการเคลื่อนไหวกับพวกเราได้